กันก่อนคะ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะมีแอนเพิร์ตมาไต่ต้ตนกันและพี่เอิร์ธดังคนนี้ดังคน,นนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัเจ้าสวัสดีตอาสวัสคุณย่าเป็นอะไรครับนีครับคุณนีสวัสดีครับคิดถึงไหมคิดถึงไหมเอาละค่ะแต่ละคนเดี๋ยวเรามีจุดมาเพราะอยู่หไหนจ๊ะอายืนตามจุดน้านิดนึง เออโอเคค่ะเอาล่ะเอาล่ะคิดถึงทุกทุกคนนะคะรวมถึงนักแสดงก็คงคิดถึงทุกคนเช่นเดียวกันวันนี้เนี่ยตอนที่จะให้แนะนำตัวเนี่ยมาลื้อฟื้นกันดีกว่าว่าเรายังจำคาแรคเตอร์การแสดงได้อยู่หรือไม่วันนี้ดิฉันจะให้นักแสดงทุกทุกคนแนะนำตัวตามคาแรคเตอร์ของตัวละครที่ทุกคนรับบท ใช้ชื่อเป็นมีนเป็นเพิร์ตไตเติลโอเคไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านางยังจำคาแรคเตอร์ของตัวเองได้อยู่หรือไม่นี่คือนักแสดงของเราเชญค่ะก,ก็ควรจะเป็นเธอลนะมีนสวัสดีครับมีนพีรวิทย์ครับเราวก็เป็นต,ตินครับผม ถูกไหมถูกไหมถูกไหมถูกแล้วใช่ไหมถูกคาแรคเตอร์คาแรคเตอร์ถูกไหมคะมันต้องดุกว่านี้ไหมถูกยังไงดีต้องนิ่งกว่านี้ไหมคะทุกคนต้องการแบบไหนคะนิ่งนิ่งนิ่งอ๋อผมลืมไปผมลืมไปยังไงสิวันนี้ผมไม่ใช่มินเนี่ยแล้วนะฮะยังไงคะผมเปลี่ยนเป็นแฮชแท็กมินโทรแล้วนะฮะมินโทรคืออะไรอะมิอยากรูว่าโทรมา่าจะทำวางเปิดไว้สิวางเปิดไว้เลยนะคะไม่ต้องให้เปิดพิสนุกด้วยนะคะ พี่ปันค่ะขอคาแรคเตอร์ของตัวเองในละครแต่แนะนำตัวเป็นแปันนะคะมาดูกันสิว่าหนายมีติดละปิดมาละติดมาละเชิญค่ะสวัสดีครับผมแปรแลรัฐวิทย์ครับผมรับบริกครนะครับเป็นไงคีดถึงไม่ล่าไม่ล่าไม่ล่าเออแล้วม <laughs> ถ้าต่อก็คือจะต่อให้จบเพลงด้วยนะ อาเชิหนุ่มหล่อของพี่ได้ข่าวว่าโตขึ้นเป็นหนุ่มแล้วมาดูกันสิคะว่าการแสดงของนางจะโตตามตัวและกล้ามหรือเปล่าสวัสดีครับชื่อเพอร์ธนาปรลบปทเป็นเองครับขอบคุณค่ะพี่ค่ะมาครับหนุ่มหล่อ เียนอยู่เลยคนอื่นเขาขึ้นแบบว่านี่อุดมศึกษาแล้วไมล่าไมล่าเชิญครับ <c oughs> สวัสดีครับผมมาร์คสิวัจมงกุลนะครับโปรดเป็นเก่งก้าครับอยาฉันอยากให้เก่งกล้ามาขอประตูห้องฉันตามทีเสิร์มากเลยจริงๆมาดูกันซีหนึ่งตัวละครที่โดนขอประตูบ่ bye อยๆเชิญค่ะ สวัสดีครับผมกันนภัรนะครับผมรับบทเป็นเทคโนโลีนี้ก็จะเป็นกับตันทีฟุตบอลของทุกคนเหมือนเดิมนะครับ <Yeah. S 1> มาค <c oughs> ่ะอาสองท้านสวัสดีครับผมไตเติลนะครับรับบทเป็นตันครับก่อนนะคะ <c oughs> คุณสองผู่นั้นเป็นสองผู่ดราม่าเนาะเออต้อง้องไห้แล้วนะพี่เอิร์ทคนสุดท้ายนี่คาดหวังคาดห,หวหังนะแล้วต้องรักมันสดอะไรคุณคาดหวังอะไรคือต้องมีน้ําตาเวลาแบบว่าลองแบบว่าเป็นเแนะนาตัวนะน้าตาหนึ่งแมทขอนหนึ่งแมทมองกล้องหนึ่งแมทสามสองหนึ่งเราคาดหวังอ่าเลดิฉันว่าเธอทำได้พี่เอิร์ทบีบบีบมันออกมา อ่สามสอหนึ่งเชิญก่ะครับผมสวัสดีครับผมเกิรกัสมุนนั้นนะครับรับบทเป็นมังป้าค่ะ <Yeah. S 2> ถ้าฉันป่อยเวลาเทคทามนานกวันนี้นามจะแบบว่าน้ำตามแหมะแล้วนะคะน้ำตามแหมะแล้วอ่ะตอนอื่นขออนุญาตถาม <S <S ขอบพระคุณค่ะทำไมตอนแรกไม่กีกันแบบนี้อ่ะเอาล่ะขออนุญาตถามในข้อต่อไปซีซั่นแรกเนี่ยพวกคุณมาในแบบทำนองว่า ความรักที่เกิดขึ้นด้วยความไม่บังเอิญซีซั่นนี้จะดําเนินเรื่องไปในทิศทางไหนแต่และตัวละครนะครับผมก็อย่างอของตินเนี่ยก็คือซีซั่นแรกจะเล่าถึงการบังเอิญที่ได้เจอกับแคนใช่ไหมครแต่ว่าทีเท่นนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องความเชื่อด้วย <บำ S 2> ความเชื่อใ,ใจอที่ตินมีให้กับแคนเสมอมาอมครับผมแล้วก็เป็นคนตัวละครเดียวเป็นคนเดียวเลยแหละที่ตินเชื่อมาตลอดครับผมขอบคุณก็น่าจะไปขยี้ในเส้นของ ดราม่าตรงนั้นด้วยครับแล้วก็ยังมีเอ่อมุมมุงมิงมากขึ้นแหละมุงมิง,งเอ่ออะยังไงครับพี่ปานครับก็เหมือนที่มีบอกครับว่ามันก็จะมีการเกิดเรื่องก่อนหน้านั้นอยู่แล้วให้รู้ให้มันตรงขึ้นแล้วก็จะมีปมทางครอบครัวฝั่งตินมากขึ้นแล้วก็เราก็อยากจะแก้ปมอยากให้ทุกคนเข้าใจในตัวตินมากขึ้นครับผมวันนี้ตามสคริปต์ดิฉันไม่ได้คิดเองนะคะตามสคริปต์เขาบอกว่าอยากให้แบบ มันโลพให้ดูนิดนึงได้หรือไม่ว่าความเชื่อที่พวกคุณบอกเนี่ยมันคืออะไรอยากดูไหมคะนานผู้ชมอยากดูหรือไม่คะอยากครับอนักแสดงก็คงจะอยากนะคะเดี๋ยววันนี้แบบว่าเพลินเพลินแล้วบทเป็นที่นิวไี้ที่นิดนึงได้ไหมแล้บทเป็นผู้กำกับอีกที่นิดน<ต>ึงได้ไหมใช่ไหมแต่เป็นที่นิวอ่ะต้องหลับหน้ามอนะเวย้ยเฮ้ยแกของเขาดูอยู่ตรงนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเพิร์ดเป็นแบบผู้กำกับให้พี่นิดนึงนะคะลองลองแบบว่าทุกคนลองเป็นผู้กำกับให้นิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามูให้เขานิดนึงนะคะกล้องไม่บูมอ่ะได้รับบทเลยจ้ะรับบทเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นฝ่ายสวัสดิการก็ได้นะคะอะเชิญค่ะ อ่ะตรงกลางตรงกลางเองอพี่ระเบ,บิดเป็นใครคะเป็นพี่ก้องไหมคะตีเสเตเลสได้ตีสเตเลสอ่ะ,สอะได้สิคะเอือกูช่วยพุ่งกลับมาอ่ะได้มามาอยากรับบทเป็นใครไม่รู้เป็นพี่เมย์ไหมอ๋อได้ได้ครับอ่ะเป็นพี่เมย์อ่ะอ่ะหนูหนูแต่ก็อยากรับบทเป็นใครเป็นพี่ก้องเป็นตากล้องเลยอ่ะเป็นตากล้องได้ได้ได้ไดอ่ะมานี่กองขันษาเป็นเอลักษณ์สองค่ะสเตเลดพอไหม ต้องรของครับอเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมท่าเสลีอะไรครับเสลเลีมีไกดังลยอ่ะเลีไกดไกลเดี๋ยวเดี๋ยวเดสลมาดีนะครับดการรับบทเปยอะการรับบทไปลารเป็นผู้ช่วยผู้กำกับดีดีเชิญเชิขานเสลี่นะขานเสี่พูดพูดเลยอะเสลี่นะพูดเสียเหอเพืนนะับสาวพ้อมออพรอมครับไม่ถามอนแนแอคชั่นสปีดเนี่ยเหมือนไม่ได้เรียกพิเศกันมาเหมือนไม่ได้อยู่กองถ่ายกัยอ่ อ่ะโอเคสามสองหนึ่งไปค่ะตัวอย่างมือรักสองสี่หนึ่งเทคกหนึ่งสุดแอคชั่นโอ้แอคชั่นเฉลี่ยเฉลี่ยจับผมแค่หน่อยเฉลี่ยจับผมจับผมแค่เสลี่ยจับได้ป่ะเราจะได้ดูโลเพย์ไปจ๊ะเราน่าจะได้ดูความผันผ่ามากกว่านี้ซิคอมหรือเปล่าเชิญค่ะตีนคือ ที่มึงขอบคุณแฟนตอนซีซั่นหนึ่งอะทำไมคิดได้เหรอใช่ไหมกูไม่เข้าใจว่ะคือตอนงกูเห็นคนยุดมึงอยู่กับคนอื่นอะกูกินข้าวก็ไม่อร่อยนอนก็นอนไม่หลับกูคเครียดเล่นเกมก็ไม่สนุกแรงก็ตกอะกูไม่เข้าใจไหวตินฉันก็เหมือนกันเวลาฉันอยู่คนอื่น อยู่กับครอบครัวฉันหายใจไม,ม่ออกเหมือนจมในน้ำแต่เวลาฉันอยู่กับนายนายก็ไม่ช่วหายใจได้เป็นแฟนฉันไหมครับเดี๋ยวกูค่อยมาตอบได้ไหมอ่ะช่วยทำให้นายเชื่อใจฉันครับ เดี๋ยวค่อยตอบไว้เขา,ขาลออหน่อยสิยังสองดีกว่าเออแต่มึงต้องบอกเขาด้วยนะว่าราับชมทาง VTV เท่านั้นนะเ,เวลาอ2ทุ่มก็ได้หว่ <laughs> ออา ขอบคุณน,นะคะพันเนอร์ยิม้มแป้นดิฉันก็มีความสุขค่ะ <Okay. S 1> <laughs> เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาถามกันอ่ะแต่ละคนในท่านถัดไปเดี๋ยวเรามาพูดกันว่าในซีซั่นนี้ความท้าทายอะไรคือเรื่องใหญ่ที่สุดสําหรับตัวนักแสดงอ่ะเพิร์ครับก็อะไรที่ท้าทายใช่ไหมครับจริงๆมันท้าทายทุกอย่างครับเพราะว่าอย่างที่พวกเรา,าหายกันไปแบบบนเรลักน่าจะมา,มาสองปีแล้วทูกต้องแล้วก็ กลับมาดยแล้วซึ่งคาแรคเตอร์มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับตัวเราก็ตัวไปโตขึ้นด้วยก็เลยแบบค่อนข้างยากครับแล้วก็ราม,มาเยอะด้วยซีซั่นนี้ครับที่บอกว่าตัวโตขึ้นนี่หมายถึงว่าวัยหรือว่ากล้ามคะลูกอะไรตนี้เด็กมันร้ายนะคะท่านผู้ชมนะคะอ่าท่านถัดมาความท้าทายเป็นยังไงม้างลูกมาครับผมก็อย่างาาที่เพื่อนบอกไปครับผมจริงความท้าทายมันคือทุกอย่างมันคือเป็นความท้าทาย จริงๆครับผมแต่ว่าด้วยความที่ของบทเก่งกล้าเนี่ยจากซีซั่นหนึ่งที่เราต่อมาในซีซั่นสองเนี่ยก็จะมีความเป็นตัวละครมากขึ้นมีความรู้สึกมากขึ้นด้วยของตัวเก่งกล้าเองเนี่ยด้วยจากที่เป็นคนที่เจ้าเล่เข้าวางแผนอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีความเจ้าเล่ห์มากขึ้นมีความรู้สึกอยากเป็นแฟนมากขึ้นด้วยครับผมซึ่งเราพายตรงน,นี้ก็ก็ยากอยู่พอสมควรเหมือนกันครับพี่เห็นฮีเซอร์ที่มีการเคาะประตูเคาะกันอยู่นะั่นเคาะเพื่ออะไรอ,อ่ะลูกอ๋อ คืออยากให้พี่แจคโนเปิดใจให้ผมด้วยนงั้นตัวละครนานถามหน่อยคุณคิดว่าถ้าเด็กคนนี้เข้ามาในประตูของคุณเขาจะทำอะไรคุณคะเอ้ยเขาเขเคยทำไปแล้วอะคุณพระแต่ว่าแต่ว่าคุณพระที่บอกเคยทำไปแล้วคือหมายหมายถึงไปชวนไปเล่นเกมด้วยกันอ๋อตกใจนะคะ งานเดี๋ยวข้ามไปที่ฝั่งนูนที่บอกว่าดราม่าดราม่าซีซั่นหนึ่งคือเออร้องไห้ไม่มียิ้มเลยเป็นยังไงบ้างความท้าทายของคู่นี้บีดบีดที่เออบีดบีดกักนะ็จริงจริงมันท้าทายตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเนาะครับ,รบตัวละครสองตัวนี้ค่อนข้างจะไกลตัวพวกเราแต่คุณเราสองคนจะเป็นคนที่ค่อนข้างล่าเรือนเนาะแต่แบบในซีรี่นี่ค่อนข้างจะมีบทดราม่าแต่ว่าในซีซั่นนี้เนี่ยเนตัวละครก็ โอขึ้นแล้วก็มีมุมมองอะไรอ่างอาจจะไม่ใช่มุมดรามา่าก็ไ,ได้ครับใช่ครับผมพูดว่าซีซั่นหนึ่งก็เขาปลดล็อกกันไปแล้วเองเขาก็กอดกันไปแล้วซีซั่นนี้เขาต้องมาติดตามว่าเรื่องจะเป็นยังไงกันบ้างแต่หวังว่านะครับหวังว่าอาจจะแบบไม่หมุนเหมือนเดิมแล้ว,ลวม,มั้งในซีซั่นนี้คู่นั้นปลดล็อกระยะไหนดีคะจะปลดล็อกกันระยะไหนคะเอาเป็นว่าอยากให้แฟนๆเนี่ยเขาเข้าไปติดตามในซีรีส์ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาถามปัญหาเบาๆกันบ้างให้เมาลอยเพื่อนเชื่อว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยเวลาต้องเข้าบทบาทเนี่ยต้องแบบหน้านิ้วคิ้วขมวดกันกว่านจะเข้าบทบาทได้แต่ละคนลองเมาคุณข้างๆแล้วกันว่าเวลาเขาก่อนจะเข้า5 4 3 2เขาทําอะไรอืมอ่ะคุณมมได้ผมก่อนเลยก็ได้ครับคือเพิ่งผ่านมากับซีนดรามา่ายังไงสิคือจะเป็นซีนที่เขาต้องแบบ เสียใจวิ่งร้องไห้ควงไฟเข้ามา,าขึ้นร่างแล้วคือเขาอะหายไปทำอารมณ์นานมากาทำทำอารมณ์แบบวิววิวิวอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้สุดท้ายแล้วแบบยังไม่ถ่ายสักทีใช่ปะ่ะแบบอารมณ์มาแล้วแต่ว่าทีมงานเหมือนกับยังเซ็ตไม่พรแบบ้อมยังไม่พร้อมแต่อารมณ์มาแล้วเขารีบไงเขาก็แบบว่าต้องโควยโควยโควยเพราะในเวลาเขาเวลาเขาอะมาอย่างนี้เขาทำยังไงนะเวลาเขาอารมณ์ร้อนแล้วเขาจะหายใจแบบโอเค ก็คือมันถึงขั้นที่แบบว่าพอถ่ายเสร็จพวกเขาน่าจะน้ามืดอะไระอย่างเงี้ยต้องแบบโคยาดมไปเลยนะ,นะฮะทีมสวัสดต้องมียาดมเพื่อไว้จริงจังมากอินมากแรงมากอา่งั้นคุณคุณแปนเมาลน้องข้างๆคุณซีเวลาก่อนเขาจะแบบเข้าบทบาทเข้าตัวละครเขาทําอย่างไรเขามีเทคนิคยังไงกับเด็กคนนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้ฮะกองทัพเดินด้วยท้องครับค่ะ จะไม่มีวันไหนที่เพื่อนธนพลน้องชายของวันนี้ปากว่างครับก็คืออ่านบทไปด้วยกินไปด้วยไม่ว่าจะอะไรจะอยู่ใกล้ๆไกลๆกล็ก<ะ>รพร้อมที่จะกินเสมอครับผมเป็นการทําสมาธิของน้องคุณก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่พอโตขึ้นกลางเขาเริ่มชัดขึ้นเพราะว่าเขาเคี้ยวเยอะครับผมเบาโมยนะแสดงว่าเราอ่านบทหนักนะอะสำหรับเ,บเพิร์นคนข้างๆคุณเวลาจะเข้าซีนอารมณ์เนี่ยเขาทาอย่างไร บ่างเอรักไม่เคยไม่เคยเล่นถ้าพี่มา้าครับเข้าอารมณ์จริงๆไม่ใช้เวลานาน่อยเพราะว่าน่าจะแต่ก็เก่งอะอไรบ้งทำไมง่ายจังเลยอะไรบ้างเคืออะไรก็อย่างตอนพี่มาเข้าซีนก็จะมีการทำอารมณ์กับพวกแบบ a c t โค g c o ะไเลยเงี่ยก็เก่ง แม้ว่ากล้ามใหญ่ขึ้นความน่ารักของเพล์ก็ยังเท่าเดิมนักทั้งเลยลูกาค,า,าคนเมาคนง้านก็ดีันฟั่งสีครับผมเขาผมกับผม <laughs> ผมกับพการเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆนะฮะสำหรับซีที่เรียกว่าเป็นซีที่ผมรอเจอพี่เทคโนอย,อยู่ครับม ก็ในจังหวะนั้นนะคือเหมือนว่าผมต้องวิ่งเข้าไปหาพี่เทคโนโใช่ไหมแต่พี่โนโเขาจะแบบเหมือนยังไม่รู้ยังตกใจแล้วก็มีการต่อเดรร์กันนะแต่ว่าก่อนที่จะเข้าซีนนะคือมันไม่ใช่ซีนอารมณ์ซีนดรมารม่าอะไรนะแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปเรากลายเป็นเล่นกันมากกว่า <laughs> เราเราจะเล่นแบบเหมือนจากที่เราต้องท่องบทเป็นภาษากลางใช่ไหมเราเล่นกันท่องบทเป็นภาษาใต้ไยยงเหมือนว่าเป็นการแบบ ซ้อมกัมเนเพื่อที่จะได้จำบทให้แม่นขึ้นด้วยวันนี้เหมือนเราจะเล่นกันมากกว่าเปลี่ยนไ,ออยไปอารมณ์เป็นภาษาใต้เลยก<อ>ารทำให้ฉันฟังหน่อยสิอยากลอ,าอ,องไหมครับอาสิลองเปล่าเอ็งเข้ามาทำไมในห้องพีนี่ผีเปล่าก็พ่มอ,อยากเข้ามาหาพี่นี่เอ็งเอ็งมาทำึพื่อบอกแล้วว่าพี่ไม่อยากเจอเอง็งมองเปล่าอยากมาเจอพีด้วยนี่ ก้ัมานีครับผมขอบคุณค่ะมันก็<อ>ถือว่าเป็นการซ้อมบทอะไรนี้ด้วยก็เป็นการจำจำได้หรอกให้ได้ใช่ครับผมออะคุณการเมามอยคู่นูนสีฝั่งนูนข้างๆคุณอ๋อครับผมก็จริงๆยังไงดีล่ะเราอยู่กับสองคนนี้เขามานานแล้วเนาะ<อ>จริงๆทุกครั้งที่ออกกองหรือว่าทำงานอะไรเขาเป็นคนจริงจังอยู่แล้วครับผมแล้วพูดถึงเต้นเนี่ยก็พูดเลยว่าคือเต้นจริงจังกับทุกเรื่องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแบบเวลาเข้าบทไม่ว่าจะเป็นแบบว่า พูดได้ใช่ไหมว่าบีมกับบนกิตาร์มีอะไรเงี้ยโอ้โหเขาแบบว่าอินคาแรคเตอร์นั้นก่อนพยายามจะเข้าใจว่าแบบเอเพลงนี้ต้องการจะสื่ออะไรให้คนดูแล้วก็ถึงจะถ่ายทอดออกมาครับผมยังไม่เห็น,น,นจริงคนเก่งคนเก่งของพี่อ่ะสุดท้ายฝั่งนูน้นมาวมอยกันสีคู่คุณครับก็อันนี้ไม่พูดถึงเรื่องทำอารมณ์ดีก่าพูดถึงเรื่องผ่านอารมณ์เศร้าแล้วก็เป็นเรื่องของการ คลายความเครียดดีกว่าเพราะส่วนใหญ่เนื้อเนี่ยเขาจะเล่นเป็นบทคั้างที่จะดราม,มา่าก<อ>็เวลาเขาดราม,ม่ามากๆ,ๆเนี่ยพอคาซีปุ๊ใส่หูฟังอืมนั่งต่อยอะไรอ่ะเต้นไงอ๋อฟ้องบอกว่าเมื่อเมื่อสิบนาทีที่แล้วคือกำลังเครียดๆอยู่ร้องไห้ยอยู่พามาอีกแป๊บนึงเต้นเฉยเลยมงนะคะ ออออกแล้วเอออกอออกแอนพี่เอ like ิร์ดนี no ่มามอมอบผู้ชายคนนี้ข้างๆดิฉันหน่อยสิเขากับเข้าสีอารมณ์เนี่ยเขาเข้าอย่างไรคือเอิร์ดไม่เคยร่วมสีกับเราแต่ว่าเคยไปดูในมอสเคยแบบไปเที่ยวกองเล่เป็นเล่นที่กองอ่าเขาก็ดูแบบแต่หมอกไนคนนี้เขาได้อยู่แล้วเนี่ยตินมาเต็มมาเลยเห็นในเวิร์กช็อปเนี่ยเขาดูแบบ ไ้ตอนอนี้มีของแล้วยิ่ไม่เจอแบบสองปีอะไรเงี้ยคือว่าเขาแบบยิพ่พฟูตัวเองขึ้นเยอะมากครับผมภูมิใจแทนแฟนครับทุกๆคนเลยครับอขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะน้องขอพูดดีนะคะคุณบีน <c oughs> งั้นสุดท้าย้อสุดท้ายเขาเป็นตัวแทนแล้วกันเป็นคุณทั้งสองคนที่ยืนอยู่ข้างดิฉันเหตุผลอะไราและคนดูจะได้อะไรจากซีรีส์เรื่องนี้ดิษน,นีเชิญคะ่ะ ครับคืออย่างแรกผมว่าทุกคนน่าจะได้ดูการสานต่อการสานต่อความสนุกค,ความเศร้าความผูกพันจากภาคแรกมาจนถึงภาคนี้ก็น่าจะเป็นจุดจบของพวกเรารหลายๆคู่จุด จะจบมันไม่ดีเลยวะเนาะดิฉันก็อาจจะแฮปปี้เอนดิ้งก็ได้ไงออ่ะครับโอเคครับก็เราเราก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้มีความสุขอปงพร้อมกับพวกเราทุกๆคนเหมือนกันแค่คือใช่เพราะอย่างซีซันหนึ่งคู่เรามันจบแบบแบบมันไม่จบแบบูมันไม่จบก็คือพอซีซันสองมาปุ๊บมันก็ขายแบบค่อยๆบอกว่าตอนซีซันหนึ่งที่บางฉากที่ยังไม่ได้ออนใช่มันก็เล่าอะไรให้มากขึ้นใช่แล้วแบบ อย่างของคุณน้องเพร่อนธนพลน,นะฮะ <ผม S 1> ก็จะมีความหม่นหม่นในชีวิตมากขึ้นจากคนรักที่จากไปเรียนต่อใดๆอย่าเพิ่งร้องให้กันนะแม้เป็นรายนารับผมแล้วก็แบบอย่างคู่มาการเก่งการเทคโนโลก็รู้สึกว่าจะมีการเล่์เหลี่ยมอะไรกันมากขึ้นมากขึ้นครับผมใช่แล้วของตัมตาอาจจะมีอะไรคะเออคุณเอ๋อ,อวะ อย่าเลยแล้วก็ยังมีอ่รครับอีกหลายๆคู่เนาะมีใช่ใมีน้องใหม่ที่กาลังจะขึ้นมาเนี่ยจะเข้ามาเติมเต็มจักรวาลเมืองหักของเราน่าใจยิ่งใหญ่และนี่คือนักแสดงหลักของเราขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆคนค่ะอากิสกีส่งหน่อยเล้ยวขอบคุณค่ะบีแปนเพิร์ดมาร์ตเติ้ลกันและคุณเอิร์ธค่ะคุณพาเสียงแฝดรัวกันมาก น่ารักันมากไม่อยากลงใช่ไหมไม่อยากลงฉันเข้าใจในช่วงต่อไปเราเจอกับนักแสดงหลักแล้วการที่เราเปิดตัว